มีภิกษุสงฆ์เกิดขึ้น จึงมีพระพุทธมีพระธรรมพระสงฆ์ครบบริบูรณ์ที่เมืองพาราณสีดังนั้นเมืองพาราณสีจึงเป็นเมืองแห่งความเป็นหนึ่งครับเมืองปฐมเทศนาอริยสัจเมืองอุบัติอริยสงฆ์เมืองจำพรรษาพุทธองค์เมืองปฐมวงศ์บาศกเมืองปฐมสุขเผยแผ่พุทธศาสนา เมืองปฐมงามยอดเยี่ยมพระปฏิมาเมืองปฐมธาราพุทธสัญจรเมืองนครแห่งอริยธรรม มีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ครบบริบูรณ์ที่เมืองพาราณสี จากนั้นมาก็มีท่านวัปปะ ได้สำเร็จโสดาบัน มาก็ภัททิยะ สำเร็จโสดาบัน มหานามะราชชิ วันที่5เมื่อมีภิกษุ5รูปแล้วพระเจ้ามาแสดงธรรมอีกครั้งหนึ่งก็คืออนัตตลักขณสูตรครับที่ธรรมราชิกสถูป รูปังอนัตตาเวทนาอนัตตาสัญญาอนัตตาสังขาราอนัตตารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณไม่เที่ยงไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ทำให้ภิกษุสงฆ์5รูปสำเร็จเป็นพระอรหันต์นี่มีพระอรหันต์ชุดแรก5รูปคือปัญจวัคคีย์ทั้ง5นี่ หลังจากนั้นมาก็มี ยสะ ยสะก็คือลูกของนางชุชาดาเนี่ยครับ นางชุชาดาที่ได้ถวายข้าวมธุปายาสเพราะว่านางปรารถนา ขอ สามีที่มีตระกูลเสมอกันที่มีบุตรเป็นผู้ชาย ลูกของนางก็คือ พระยสะนั่นเอง หลังจากนั้นก็ ทำให้พุทธองค์ก็ มีพระยสะได้สำเร็จแล้วก็มีเพื่อนอีก54ครับ ก็รวมเป็น60รูปครับพุทธเจ้าก็อยู่จำพรรษาที่พาราณสี หลังจากออกพรรษาแล้วพระพุทธเจ้าก็ส่งพระสาวก60รูปออกไปประกาศพระศาสนาที่บอกว่าจรถะภิกขเวพหุสนะหิตายะพหุสนะสุขายะโลกานุกัมปายะภิกษุทั้งหลายพวกเธอพ้นจากบ่วงแห่งมารแล้วขอให้ทุกท่านเดินทางไปยังทิศต่างๆเพื่อแสดงธรรมแก่ชาวโลกโดยอรรถและพยัญชนะ นี่คือเป็นปฐมแห่งการเผยแผ่พุทธศาสนาออกไปส่วนเราตถาคตจะเดินทางสู่พุทธคยาครับ หลังจากนั้นพระองค์ก็เสด็จกลับมาระยะทาง250กิโล ได้เดินทางมาประมาณ140กิโล มาถึงป่าฝ้ายครับที่เมืองสัสลามในยุคปัจจุบันครับมีพระควัคคี30ครับเอาผู้หญิงมาเสพกามมาร่วมกามสุดท้ายผู้หญิงเอาสมบัติเจ้าชายเหล่านั้นหนีไป ก็เห็นพระพุทธเจ้านั่งอยู่ที่ต้นไทรก็เข้ามาถามเห็นว่าเห็นผู้หญิง มาทางนี้ไหมบอกว่าไม่เห็นท่านจะหาตัวเองหรือจะหาผู้หญิง พระควัคคี30ก็ขอ ได้ ขอเห็นจะหาตัวเองก็เลยได้ขอฟังธรรมแล้วก็ได้บวชฮะได้มีพระพิอรหันต์อีก30นะครับจากนั้นพระเจ้าก็เสด็จมาที่เราข้างหน้าของเรานี่ครับนี่แหละที่ ชุดที่3ก็คือที่ชฎิล3พี่น้อง อุรุกัสสปะขยากัสสปะแล้วก็นทีกัสสปะครับ ส่วน ที่บูชาไฟของอุรุกัสสปะก็อยู่ที่เลยต้นอชปาลนิโคตไปครับแล้วก็ที่ข้างๆต้นอชปาลนิโคตก็เป็นที่บูชาไฟของอคยากัสสปะแล้วก็ส่วนทางด้านล่างนี้ก็จะเป็นที่บูชาไฟของ นาทีกัสสปะครับ เมื่อพี่ทั้งสองคนลอยถาดบูชาไฟลงมาน้องชายได้เห็นเข้าครับ พระพุทธเจ้า ก็เลยมานี่แหละครับพระพุทธเจ้า ก็มี อุรุกัสสปะขยากัสสปะนาทีกัสสปะและก็บริวาร 1,000 ที่เราเห็นอยู่ด้านหน้าเนี่ยครับตรงบริเวณนี้นะครับ พระอรหันต์ 1,000 พระ พราหมณ์ทั้ง 1,003 รูปเนี่ยได้ฟังธรรมจากพระพุทธเจ้าก็คืออาทิตตปริยายสูตรครับ ในเนื้อหาของอาทิตตปริยายสูตรก็พูดถึงราคะคินาโดสคินาโมหคินา ก็คือ ถ้าใครดับไฟ3กองนี้ได้ก็จะ ได้สำเร็จอรหันต์ดังนั้นเมื่อท่านได้ฟังธรรมได้สำเร็จอรหันต์ก็ขอบวชได้บวชจึงเป็น ชุดที่3นะครับที่ ด้านหน้าของเราคือพระอรหันต์ 1,003 รูปครับจากนั้นพระพุทธเจ้าก็ได้